ใครอยากเล่นเกมบ้าง จะให้เต้นเพลงมานี่แล้วนี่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 
เอ้ย อ่าเป็น
ฟ้าใสเลือก
เด้ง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 
ฮะ
อ่ามามา
ใหญ่หรือเปล่า
เปิด เย้ยัง โคมไฟ แอล อี ดี อะไรเอ่ยอ่าได้โคมไฟเหมือนกันไปเล่นด้วยกันเลยอ่าค่ะไปเล่นด้วยกัน
ไปแล้วไปแล้วอ้าวไอ้หนูตาให้ตังค์ อ้าวตาให้ตังค์
หนูจะเอาเงินไปทำอะไรอะคะ
ฉันที่อยากได้
รักแม่ไหม โชคดีมากๆเลย
โอ้เมื่อกี้เต้นดังจริงๆ
เอาเร็วลูกไปกลับบ้าน
บ๊ายบาย